หลายคนก็อาจจะแบบว่าอุ๊ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆว่าแอบมาร้องพงร้องเพลงกับเขาด้วยเออยังไงฮะมันอยู่ๆเรามีแรงบันดาลใจอะไรเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันจะมาร้องเพลงเพราะเนี่ยฟังตั้งแต่เล่ามาตั้งแต่ต้นยังไม่เห็นพูดถึงเรื่องการร้องเพลงตั้งแต่
ครับผม เออ ครับ อ่า
เออ
ครับไหนแต่ไรเลย
อันนี้คือ ถ้าพูดตรงๆคือได้แรงบันดาลใจมาจาก ก็อด เซเว่น
Club Inspired Day. Club Inspired Day.
แล้วนอกจากวิ่งกับทำงานในวงการ ทำอะไรบ้างอะ
วิ่งทำงานทำเพลงครับ
เอ้
เอ้ย
ยนี่ไง
เป็นนักร้องด้วยเหรอ
หลายคนก็อาจจะแบบว่าอุ๊ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆว่าแอบมาร้องพงร้องเพลงกับเขาด้วยเออยังไงฮะมันอยู่ๆเรามีแรงบันดาลใจอะไรเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันจะมาร้องเพลงเพราะเนี่ยฟังตั้งแต่เล่ามาตั้งแต่ต้นยังไม่เห็นพูดถึงเรื่องการร้องเพลงตั้งแต่
ครับผม เออ ครับ อ่า
เออ
ครับไหนแต่ไรเลย
อันนี้คือ ถ้าพูดตรงๆคือได้แรงบันดาลใจมาจาก ก็อด เซเว่น
อ่า
อ่าเพราะว่าผมอ่ะก็อยากร้องเพลงผม ใน meeting สัก meeting หนึ่งที่แฟนคลับทุกคนสามารถร้องตามได้
อ่า
ก็คือเป็นเพลงของเราเองเนี่ยใช่ไหมอ๋อ
ซึ่งเป็นเพลงที่เราทำเองใช่ครับมันจะรู้สึกดีใจขนาดไหนเหมือนแบบ เหมือนเราไปคอนเสิร์ตเขาอย่างเงี้ยเราก็ไป meeting เขาแล้วก็เห็นทุกคนร้องได้อย่างเงี้ยเขาคงรู้สึกดีใจมากผมก็อยากจะมีความรู้สึกนั้นสักครั้งหนึ่ง
อืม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 
ในชีวิตอยากจะสัมผัสลองดู
ครับ
ว่ามันรู้สึกยังไง
ครับ
ใช่
ก็เลยเริ่มที่จะมีเพลงเป็นของตัวเอง
มีเพลงเป็นของตัวเองซึ่งมีไปแล้วสามเพลงไม่มีใครรู้จักเลย
เดี๋ยวก่อน
รู้จักผมรู้จักผมได้ยิน
ครับ
แล้วขอถามหน่อยว่าว่าเพลงในสไตล์ของเต้ยพงศกรมันเป็นเพลงแนวไหนยังไงบ้างเนื้อหาไงหรือว่าแนวดนตรีเป็นยังไงเออ
อยู่ เอาเพลงแรกก่อนดีกว่าเพลงแรกที่คุณเริ่มทำอ่ะตอนนั้นคุณมีแรงบันดาลใจแบบอุ้ยได้ไอเดียอะไร
อ่า ครับ
เออเออ
ยังไงมายังไงตอนนั้น
ตอนนั้นรถติด
อ่า
รถติดแล้วมันเป็นช่วงฤดูฝน
ครับ
ฝนตกหนักมาก
เออ
ผมก็แบบนั่งติดอยู่ในรถอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองไปเห็นคนแบบติดอยู่ตรงป้ายรถเมล์ผมก็ เออทำไมเราไม่ลองทำเพลงที่แบบ คนหลบฝนแล้วก็ไปเจอกันอยู่ที่หลบฝนแล้วก็ได้คุยกันได้รู้จักกันกลายเป็นแบบเฮ้ยคนนี้แม่งถูกชะตาแล้วก็รู้สึกแบบ
อ่า story มันมาโอเค
อยากอยู่ตรงนี้นานๆจังเลยอยากอยู่กับเธอนานๆอยากอยู่อยาก
อ่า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 
ต้องขอบคุณฝนนะที่ทำให้เราได้มาเจอเธอ
อ่า
ในวันนี้ถ้าฝนไม่ตกฉันก็คงขึ้นรถเมล์สายนี้ไปแล้วไปนู่นนี่นั่นไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าฝนเนี่ยตกทำให้เรามาติดอยู่ตรงนี้ด้วยกันทำให้เราได้รู้จักกัน
เออ
จากการนั่งรถนะรถติดนะแล้วคุณได้
ใช่
story นี่ขึ้นมาเลยนะ
ใช่
โอ้โห แล้วมันก็เลยออกมาเป็นเพลงแรกที่ชื่อเพลงว่า
ขอบคุณฝนครับ
โอ้โห
อันนี้อันนี้เราแต่งเองเลยป่ะ
อันนี้ <coughs> อันนี้เราเอา story ไปคุยกับนักแต่งเพลงที่เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกัน
หรือว่าเอาเอา story ไปคุยกับแต่งเพลง อืมอืม
แล้วก็ช่วยเขาแต่งแล้วก็ต้องมีคำนี้นะขอมีคำนี้หน่อยนะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
นี่คือเพลงแรกพอเข้าห้องอัดครั้งแรกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพอเริ่มไปอัดเพลง
เฮ้ยไม่ใช่ ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนก่อนหน้านี้มีอีกเพลงนึง
เอามีเพลงหนึ่งด้วย
ใช่มีอีกเพลงนึง
เพลงอะไรเพลงอะไร
ผมก็เพิ่งนึกออกว่าตัวเองมีอีกเพลงนึงก่อนหน้านี้ ชิบหาย
แสดงว่าครั้งแรกที่เขาร้องร้องในห้องอัดไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่เพลงนี้
เพลงอะไรครับเพลงอะไร
สองพยางค์ครับ
คือ
ชื่อ
ชื่อว่าสองพยางค์
ชื่อเพลงว่าสองพยางค์
เอาชื่อเพลงสองพยางค์
ใช่ครับ
มาจากไหนอ่ะ
ชื่อเพลงว่าสองพยางค์มาจากแบบ อ่า เหมือน story ว่าแบบเรากับแฟนอย่างเงี้ยแต่เราแบบไม่สามารถแบบพูดว่าคิดถึงเป็นห่วงรักนะ
อ่า อ่า
คนดีได้ต่อหน้าแบบคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบว่า
อ่า อ๋อ
สองพยางค์นะอย่างเงี้ยอ่าเข้าใจกัน
อ๋อ ให้แทนแทนไปว่า
เข้าใจกันสองคน
รักนะหรืออะไรก็ได้คิดถึงนะหรือ
อ่าแบบอ่า
อะไรคิดถึง
เออ
บอกได้เพียงแค่สองพยางค์สองพยางค์อย่างเงี้ยอ่า
สองพยางค์ อ๋อ
พี่เป้คือจริงๆอ่ะใน list ของเราเนี่ยมันมีคำถามต่อมา
อ่า
ซึ่งคำถามเนี่ยมันถามว่าคือเต้ยเนี่ยเป็นคนมีวินัยมาก
ครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้าง conflict มากคือเป็นคนขี้ลืมจะถามว่าแก้ได้หรือยัง
อ๋อก็ไม่ได้แหละถ้าอย่างงี้
น่าจะไม่ได้
<laughs> นี่ก็ลืมไปแล้วเมื่อกี้
เพลงแรกยังลืมเลย
ใช่ เมื่อกี้ก็ลืมไปละแล้วก็เพิ่งมานึกได้
เออเออเพลงแรกคือสองพยางค์
สองพยางค์
ใช่ครับ
ตอนนั้นเข้าห้องอัดครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เข้าห้องอัดในไหนรู้ไหม ตู้เสื้อผ้า
เฮ้ย
อัดเพลงในตู้เสื้อผ้า
อัดเพลงในตู้เสื้อผ้าเพลงเนี้ย
ก็คือเป็นเป็นแบบเป็นแบบ home studio
ใช่ครับ
อันนี้คือห้องตู้เสื้อผ้าของตัวเองหรือห้องอัดห้องอัดเพื่อน
ให้น้าแป้งอ่ะน้าแป้งช่วยน้าแป้งช่วยกับเพื่อนน้าแป้งแล้วก็น้าแป้งเอาเอาไมค์มาแล้วก็อัดแล้วผมก็ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้ามืดๆอ่ะปิดไว้แล้วก็อัด
น้าแป้งอ่าอ่า
อ่าให้มันซับเสียงเสื้อผ้าต่างๆมาซับเสียงไป
ใช่ครับใช่
แล้วเสียงมันออกมาไงเป็นคุณภาพเป็นไงบ้าง
ต้องลองไปฟังครับเอ้ย
สองพยางค์
สองพยางค์
โอเค
วันนี้ผมว่าคนดูรายการแบบเฮ้ยเต้ยมีเพลงเว้ยเต้ยมีเพลง
ต้องไป search ต้องไป search เพลงแรกสองพยางค์เพลงที่สองเพลงชื่ออะไรขอบคุณ
เพลงที่สองขอบคุณฝน
ขอบคุณฝน
ฝนเพลงที่สาม เอาลืมลืม
เอาลืม
ยังรอเธอเหมือนเดิมเออ
ยังรอเธอเหมือนเดิม
เพลงที่สามที่ปล่อยนานยังฮะ
อ่าเพลงที่สามนี้ก็ปล่อยไล่เลี่ยกับเพลงที่สองครับผม
อ่า
อ่าปล่อยห่างกันประมาณสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยจำไม่ได้อีกแล้วลืมอีกแล้ว
อ่าฮะ สรุปสรุปเรามีกี่เพลงกันแน่เนี่ย
ครับ
สาม
สี่เพลงละ
เอากลับไปสี่เสร็จแล้วมันมีผมอีกหนึ่ง
อ่า
เมื่อกี้ลืมเพลงแรกไป
ใช่
โอเคเพลงที่เพลงล่าสุดชื่อเพลงว่าอะไร
เพลงล่าสุดชื่อเพลงว่า Pictures
Picture
เจอ
ใช่
เรื่องราวเป็นยังไงครับอันนี้
เรื่องราวเป็นอ่าเราอยากจะเก็บรูปภาพนี้เราเห็นรูปภาพนี้มันเคลื่อนไหวได้
อ่า
โดยเป็นความทรงจำของเรา
อ่า
ทุกครั้งที่เห็นรูปภาพเราจะได้ยินเสียงเราจะได้แบบ memory ทุกอย่างกลับมารูปรสกลิ่นเสียง
อ่า
แล้วมันจะเห็นแค่เราสองคนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคุณเป็นคนโรแมนติกมากใช่
เนาะคือคนโรแมนติกเนาะ
โรแมนติกมาก
แล้วคอนเซ็ปต์มันมาจากเราเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่คอนเซ็ปต์มาจากเราเองหมดเลยว่าแบบ มันต้องเก็บไว้แค่สองคนนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
Club Inspired Day. Club Inspired Day.